สามสิบวีคแล้วนะคะทุกคนนี่ก็ยังใช้ตัวนี้ต่อเนื่องนะคะ นี่ใช้เป็นกระปุกที่สามแล้วนะคะ ท้องก็ยังไม่แตกไม่ลายเลย นี่จะให้ดูเนื้อครีมข้างในนะคะ ว่าน้องอ่ะจะเป็นเนื้อครีมแบบข้นๆแต่ว่า ไม่เหนียวเหนอะหนะนะคะ นี่จะวนหน้าท้องให้ดูเลย ชัดๆเลยนะคะนี่ คือทาแล้วก็เขาจะซึมเข้าไปในผิวนะคะ หลักการของ booster cream ที่ทาท้องแล้วทำให้ผิวเราเนี่ยไม่แตกลายก็คือรักษาความชุ่มชื่นของผิวหนังเราได้ดี เพราะฉะนั้นเขาจะต้องซึมเข้าไปในผิวของเรานะคะ แล้วก็ไม่เป็นอันตรายต่อลูกในท้องด้วย ตัวนี้เป็นสูตรออร์แกนิก ไม่มีสีไม่มีกลิ่นผลิตที่ประเทศเกาหลีนะคะ ใช้แล้วสบายใจไม่ใช่เฉพาะคนท้องเนาะที่ใช้ได้ก็คือใครที่มีผิวแห้งแตกลายส่วนไหนก็ใช้ได้เพราะว่าทาได้ทั้งตัวเลยนะคะ